สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถ NL Auto Car วันนี้นะคะ ดีมีรถเข้าใหม่มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Civic คันนี้เป็นปี 2019 เป็นตัว EL สีน้ำเงินแก้วสีสวยๆ อย่างนี้สีพิเศษจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้นหลักพันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ แน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในตัวรถกันค่ะ ว่าจะเรียบหรูสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ จะมาด้วยปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยจะมี multifunction ให้นะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วที่สำคัญแอร์ปรับอัตโนมัติให้อีกด้วยมาด้วยเบาะหนังสีดำสวยๆอย่างนี้ตัดกับตัวรถเลยนะคะ แล้วภายในใหม่มากๆนะคะ แถมยังเป็นเกียร์ออโต้อีกด้วย แล้วก็กว้างนะคะ นั่งแบบไม่อึดอัดเลยรับประกันแอร์เย็นนะคะรถผ่านการใช้งานมาน้อยค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นๆของตัวรถกันเลยค่ะ แล้วมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่องยนต์นะคะ1,800สภาพห้องเครื่องนะคะ ยังใหม่ๆ รับประกันไม่มีชนหนักหรือว่าน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าตรวจสอบได้ที่ศูนย์เลย เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ยังไม่มีร่องรอยในการแกะน็อตใดๆสักตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากได้รถสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้ไปใช้นะคะ ติดต่อเข้าหาเราได้ตามช่องทางที่ทิ้งไว้นะคะ จะคอยมีเซลล์ให้คำปรึกษาแนะนำลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเราจะมีบริการทำเรื่องให้ลูกค้าฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้า ค่าจอง ค่าจัด ค่าโอนฟรีนะคะ แล้วก็ของแถมอีกเพียบเลย ถ้าคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่เราทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย